เอาลุยเลย เก็บม่วนคักพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าป้าไลฟ์สดหว่างหั้น เลยบ่ทันได้อันนี้ มีเห็ดเบื่อ อิหยังเพิ่นว่า อีโดนัท โอ อีตุก จังได๋เห็ดเผิ้งหวานล้วนๆ นี่ เห็ดเผิ้งน้ำหมอกล้วนๆ นี่ พุ้น แต่ว่าหากฮ้อนเท่านั้นว่า คนนั่งถ่ายคลิปนี่ว่ามันฮ้อน พุ้น
มีอยู่ข้างใน
ต้องไปเก็บไว้ไว้อยู่ อย่างหลายพี่น้องเอ้ย เป็นสายเลยก็ยังวะ เก็บบักอย่างม่วน
คนมานั่งขี้พ้อเห็ด
มานั่งขี้พ้อเห็ดว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็มาขี้มาพ้อเห็ดเสร็จแล้ว หลายเติบพี่น้อง ข้อยก็เมื่อยฮ้อน บัดนี้ก็เหงื่อก็ออก ใส่แว่นตาแนมก็บ่ค่อยเห็นหู ตัวนี้บานแล้วนี่ ดอกใหญ่แล้วตัวนี้ เป็นสายไปเลยสุดพุ้น เอาเก็บ
เก็บอย่างนั้น
โอ้ย ออกหน่อยๆ ก็มียะ เป็นหน่ออยู่ยะ กำลังออก กำลังออกก็มี ให้เขาเก็บไป ข้อยก็สินั่งถ่ายคลิปเขาดอกพี่น้อง ไป
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า
ไป เอาให้ตัวนี้เห็ดยอ เอาใส่ได้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ มาคอยตีออก ตีออกแล้วก็เก็บ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้งน้ำหมอก แต่ว่าดอกใหญ่ดี ปกติมันลางเทื่อมันก็ดอกน้อยหน่อย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำ ขึ้นสูงๆ ตาก็บ่เห็นหงนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ นี่ป้าเก็บก่อน ป้าเก็บตัวนี้ก่อนพี่น้อง ลายตาบ่พี่น้อง นั่งถ่าเขาถ่ายคลิป เก็บไปนำ ดอกมันใหญ่ ดอกมันใหญ่ๆมันก็โอ้หวานขนาดมันก็รสชาติคือกันล่ะกับเห็ดผึ้งหวาน นี่เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมอกเขาเอิ้นมันคือน้ำหมอก ตัวนี้ก็ปลูกไว้ ที่คานล่าง นี่ น้อยแห้งแล้วก็ที่คานล่าง เห็นบ่ เก็บไป ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ เดี๋ยว พักกล่องก่อนพี่น้อง